เมื่อก่อนผมเคยคิดว่าเวลาการดู 100,000 นาทีสำหรับช่องของผม มันเป็นไปแทบไม่ได้ เมื่อก่อนผมเคยคิดว่าจำนวนผู้ติดตาม 1,000 คน คงจะไม่มีทางเกิดขึ้นกับช่องโง่ๆของผมสำหรับผมมันคือสิ่งที่โคตรท้าทาย การจะสร้างรายได้จาก YouTube ผมจำเป็นต้องมีผู้ติดตามขั้นต่ำ 1,000 คน และเวลาการดูรวมทั้งหมด 4,000 ชั่วโมง ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ และผมก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้น แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้ว และมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดพวกคุณ คุณนั่นแหละ คนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ คนที่กดติดตามช่องผม คุณที่ทำให้ฝันของเด็กอายุ 19 คนนี้เป็นจริง ฝันที่ผมเฝ้ารอมันมาตลอดหลายปี ฝันที่ผมเคยคิด แต่ไม่ลงมือทำ ฝันของเด็กตาดำๆที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอยากทำอะไร ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมาตั้งแต่ซับหลักศูนย์ จนมันทะยานขึ้นมาสู่หลักพัน ผมก็ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาพูดละ เอาเป็นว่าทุกอย่างมันเริ่มจากศูนย์อยู่แล้วครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำให้มันกลายเป็นหนึ่ง หรือทำให้มันติดลบ